โอเค สวัสดีครับ ผมวันนี้นัดขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์นะครับ ยินดีนำเสนอเป็น Xmax นะครับผมทรงซิ่งทั้งหลายนะฮะ มีอยู่ให้เลือกอยู่ สาม คัน เพราะว่าที่เหลือติดจองหมดแล้วมาเป็น สิบ ไม่เหลือครับน้องๆ คันนี้เป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าน้ำทะเล โอ้โห ฟ้าไหนผมน้ำทะเลอย่างเดียวเลย รถคันนี้เป็นรถปี สิบเก้า นะครับ เสนอขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ก็ใช้เงินออกรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับผม ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย กว่าบาท สามสิบหก งวดนะครับผมสำหรับคันนี้รถเครื่องเดิมข้างเดิมท่อซิ่งโช้คซิ่งท่อแล้วโช้คแล้วชุดหน้าแล้วเบาะแล้วเอาอะไรอีกครับผมไม่มีแล้วเนี่ยทรงซิ่งก็ประมาณนี้ต่อด้วยคันนี้นะครับผมเป็นปี ยี่สิบ นะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทได้ท่อตอมนะครับไทเทเนียมแท้นะครับผมท่อแล้วโช้คแล้วเบาะแล้วชุดหน้าแล้วนะครับผมใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพันสามร้อย บาท สามสิบหก งวดผ่อนเท่ากันแต่ว่าอันนี้จะตึงกว่าหน่อยเพราะว่าคันนี้ได้ท่ออะตอมนะครับผมเครื่องเดิมข้างเดิมเหมือนกันนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับจะซิ่งกว่าชาวบ้านหน่อยตรงที่ไม่มีการตกนะครับเราไม่เน้นเป็นสีแดงแก้วนะครับผมสำหรับคันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใช้เงินออกรถศูนย์บาทผ่อน ห้าพันสองร้อย กว่าบาท สี่สิบแปด งวดคันนี้มีอะไรท่อแล้วโช้คแล้วเบาะแล้วนะครับแล้วก็ได้น็อตไทเทสวิงอาร์มเจาะแอบซิ่งฟังเสียงสักคันดีกว่า เฮ้ย เกือบได้คอนเทนต์แล้วเมื่อกี้นี้โอเคสำหรับใครที่สนใจติดต่อซื้อรถนะครับซื้อแลกเปลี่ยน turn รับหมดนะครับผมก็ติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่โทรสายตรงหาผมเลย ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง หก สาม เจ็ด หก ผมนัดนะฮะก็ยินดีให้บริการตอนนี้ผมรถไม่พอขายแล้วนะฮะยังไงใครจะขายรถให้ผมก็ปิดไฟแนนซ์ใช้เงินด่วนจะซื้อจะขายอะไรทักมาเลยโทรมาเลยสายตรงหาผมเลยพี่ผมอยากขายรถรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาเงินไปกองไว้ให้นะครับผมเป็นเงินสดได้โอนได้ผมทำได้หมดรับซื้อทุกรุ่น Xmax Forza พี ซี เอ็กซ์ Big Bike นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วใครจะโอนจองนะฮะบัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์บัญชีกรุงไทยเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับ